ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำ แบบ ทำกระถาง นะครับ แบบทำกระถางไซส์เล็ก ไซส์เล็กไซส์ขนาดกลาง นะครับ เพื่อทำใช้เองปลูกต้นไม้ง่ายๆ ทำเป็นงานอดิเรกที่บ้านก็ได้นะครับ เริ่มต้นด้วยกระถางไซส์นี้ครับ กระถางไซส์นี้ ขอบ 12 นิ้วนะครับ เป็นแบบ ที่ใช้ทำนะครับ แบบกระถางที่ใช้ทำ ง่ายๆครับ แบบประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นทราย ขึ้นรูปทรายก็ขึ้นรูป เป็นแบบนี้ครับ ทำเองที่บ้านได้ครับ ทำเป็นงานอดิเรกก็ได้นะครับ ไอ้นี้ปลูกไม้ ยืนต้นไม้พุ่มนะครับ หรือจะปลูกแคคตัสไซส์ใหญ่ๆ ปลูกถังทองปลูกอะไรก็ได้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้ขนาด 9 ครับ 9 นิ้วครับ ปากกระถางขนาด 9 นิ้ว นะครับ พื้นผิวเรียบๆนะครับ เน้นลวดลายบ้างนิดหน่อยนะครับ แบบที่ใช้ทำกระถาง ไซส์นี้นะครับ แบบตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแบบที่ใช้ทำกระถางตัวนี้นะครับ หลักการก็เดียวกันก็ง่ายๆครับ ครับ ก็จะมีสองแบบแบบทราย แบบขึ้นรูปทรายนะครับ แบบขึ้นรูปทรายกับ แบบ ปั้นกระถางนะครับ แล้วก็แท่น หมุน แท่นหมุน นี่ทำเองง่ายๆได้นะครับ คลิปชุดนี้จะแนะนำแบบกระถางก่อน แบบกระถางแล้วก็ ตัวกระถางที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะแนะนำวิธีทำ กระถางนะครับ ครับใช้ต่อไปครับ ต่อไป ไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้เพิ่มลวดลายขึ้นมาเยอะหน่อย ลวดลายขึ้นมาเยอะหน่อย ปากกว้างนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ ขอบปากขนาด 10 นิ้ว ปั้นออกมาแล้วก็ดูสวยดี สำหรับแบบตัวนี้นะครับ สำหรับแบบตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะต่างจากแบบอื่นหน่อย เนื่องจากว่า ลวดลายกระถางเนี่ยจะมีนูนสูง จะมีนูนสูง นะครับ จะมีนูนสูงทำให้ถ้าเป็นแบบ นี้ นะครับ จะยก ออกจากกระถางเนี่ยจะยากหน่อย จะทำให้ลวดลายมัน มากไปนะครับ ก็ จะเป็นต้องใช้ให้มีความยืดหยุ่น เวลาเรา ทำกระถางเสร็จแล้วเนี่ย เราจะถอดตรงๆอย่างนี้ไม่ได้ เนื่องจากว่าจะทำให้ลาย ต้องเอียงอย่างนี้แล้วก็หยิบออก นะครับ ที่จะถอนก็ได้ ลวดลายที่สวยงามอย่างนี้ได้นะครับ รูปแบบตัวนี้ ก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ จะมีแบบทรายแบบขึ้นรูปทรายก่อนแล้วก็แบบปั้นกระถางนะครับ ลวดลายนี้ก็สวยนะครับ สามารถที่จะ นำไปปลูก ไม้ทรงกลมขนาดเล็ก หรือปลูกแคคตัสนะครับไซส์โตๆก็ได้ครับ ตัวนี้ลวดลายสวยดีนะครับลวดลายสวยดี แต่ลายนูนเยอะนะครับ จะเป็นจะต้อง ใช้แบบที่สามารถยืดหยุ่นได้เวลาถอดแบบออกนะครับ ต่อไป นะครับ ต่อไป ลายนี้ก่อนแบบเรียบนะครับ ลายนี้ก่อนแบบเรียบนะครับ อันนี้ขนาด8นิ้วนะครับ ขอบกระถางเนี่ยขนาด8นิ้วนะครับ สูงก็ไม่มากนะครับ ประมาณสัก15นะ15 เซนนะครับ เน้นความเรียบง่ายนะครับ ลายนี้เน้นความเรียบง่าย นะครับทำก็ง่าย นะครับ ขึ้นรูปแบบทรายก็ง่ายทำก็ง่ายนะครับ นี่คือแบบนะครับ แบบตัวนี้ แบบตัวนี้ครับ แบบตัวนี้นะครับ ไม่มีลวดลายอะไรมาก เน้นความเรียบเนียนสวยงามนะฮะ แบบก็ เหมือนเดิมนะครับ มีแบบทราย แล้วก็แบบปั้นนะครับ แบบทรายแบบปั้นนะครับ ทำไม่ยากครับ ลายนี้ทำง่าย แล้วก็ จะได้ความเนียนนะครับ ความเนียนเนื่องจากว่า ไม่เน้นลวดลายอะไรมากนะครับ เวลาปั้นนะครับ จะออกมาในทรงนี้นะครับ ออกมาในทรงนี้ ก็จะหมุนไป นะครับ ออกมาในทรงนี้หมุนไป นะครับ อันนี้ปลูกแคคตัสนะครับ ปลูกแคคตัสได้ ปลูกไม้อวบน้ำ กุหลาบหินนะครับ ได้สวยงามนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็น ไซส์นี้นะ อันนี้เล็กลงมาหน่อยนะครับ เล็กลงมาหน่อย แต่เน้นที่ลวดลายเป็นลูกคลื่นนะครับ เป็น วงกลมเหมือนวงกลมขนาดต่างกันมาติดกันนะครับ เน้น texture ที่แปลกๆขึ้นมานะครับ ขนาดนี้ประมาณ7ขอบกระถาง7นิ้วครับ ขอบกระถาง7นิ้วนะครับสำหรับแบบนะครับ แบบทำกระถางตัวนี้ ตัวนี้ครับ สังเกตดูว่าจะเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถอดแบบ ให้ดูเห็น ลายของแบบให้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนนี้ หมุนปั่นออกมานะครับ เนี่ยได้ตัวนี้ อันนี้ก็ปลูกแคคตัสครับปลูกแคคตัสนะครับ อย่างนี้ครับ พอขึ้นทรายเสร็จนะครับขึ้นทรายเสร็จ ก็สามารถปั้นได้เลย นะครับ ปั้นได้เลย นะครับ ตัวนี้ง่ายครับง่าย ถอดแบบก็ถอดตรงๆขึ้นมาเลย นะครับ ทำแล้วมีความสุขครับเอาไปทำเป็นงานอดิเรกที่บ้านได้ จะได้ลวดลายรูปแบบกระถางต่างๆ ที่แตกต่างไปจากตามท้องตลาดที่เราซื้อนะครับ อะไรที่เราทำขึ้นมาเอง แล้วเราใช้เองเนี่ยมันจะเกิดความ ภูมิใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำเป็นงานอดิเรกครับ ตัวนี้นะครับ ก็ความหนาก็ไม่หนาครับ ไม่ถึงเซนด้วยซ้ำนะครับความหนาของกระถาง ต่อไปครับ ต่อไปไซส์นี้ครับ ขนาด8นิ้ว นะครับขนาด8นิ้ว เป็น รูปแบบ เป็นข้อข้อนะครับรูปแบบเป็นข้อข้อขึ้นมา นี่ก็ ทำแล้วดูสวยดีนะครับทำแล้วดูสวยดี แบบที่ใช้ทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ แบบที่ใช้ทำตัวนี้นะครับคือตัวนี้ นะครับ ก็มีแบบทราย ขึ้นทรายก่อนแล้วก็ขึ้นมาขึ้น กระถางทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูแบบที่เป็นลวดลายของกระถางให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ หมุนเลย ออกมาก็จะเป็นได้กระถางไซส์นี้ ขนาดความหนาก็ไม่หนามากนะครับ ไม่หนามากพอประมาณ สามารถไปปลูกไม้ พุ่มขนาดเล็กนะครับหรือปลูกแคคตัส ไซส์ใหญ่ๆได้ นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปไซส์นี้ครับ ไซส์นี้นะครับ ทรงอ่างเล็กนะครับทรงอ่างเล็ก ความลึกตื้นขึ้นมาหน่อย นะครับทรงอ่างเล็ก มีลวดลาย เพิ่มเข้ามาให้เห็นดู ไม่เรียบจนเกินไปนะครับ สำหรับ อ่างเล็กตัวนี้นะครับ คือแบบตัวนี้ครับ ยังไม่ถึง นะครับ ลักษณะแบบก็เหมือนกัน นะครับ แบบขึ้นทราย นะครับ เห็นไหมครับ วางไปเลย หมุนลักษณะนี้นะครับ หมุนเสร็จก็จะได้ทรงนี้ครับ ตรงนี้เลย นะครับ หมุนไป นะครับ ก็จะได้ทรงนี้ ตรงนี้เพิ่มขอบ ปากกระถางขึ้นมาหน่อย นะครับเพิ่มขอบกระถางขึ้นมาหน่อย นะครับเพื่อให้มีสไตล์ขึ้นมา อันนี้ก็ใช้ปลูกแคคตัสที่เป็นกลุ่มฟอร์มกอ นะครับหรือ size big ใหญ่ๆได้ นะครับหรือจะไปจัดเป็นสวนถาด ก็ได้นะครับ อันนี้ ไม่ลึกแล้วก็ไม่ตื้นจนเกินไปนะครับ ต่อไปไซส์นี้ครับ ไซส์นี้ เป็นลักษณะ ขึ้น ไล่ลงไล่ลงไล่ลงไปหาก้นกระถางนะครับ นี่ขนาด ขอบ8นิ้วนะครับขนาดขอบ8นิ้ว แบบนะครับแบบที่ใช้ทำ นะครับแบบที่ใช้ทำกระถางตัวนี้นะครับ แบบตัวนี้ครับ ทำง่าย เพราะลวดลาย ไม่ซับซ้อนนะครับเพียงแต่ไล่ระดับลงไปเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ขึ้นทรายก่อนนะครับขึ้นทรายก่อน ขึ้นทรายเสร็จ มาก็ถอด แบบทรายออกนะครับ ถอดแบบทรายออก ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบกระถางนะครับ เป็นแบบนี้เลยเป็นลายลวดลายแบบนี้นะครับ ขึ้นทรายเสร็จเอาปูนใส่ปั้น นะครับปั้นเป็นกระถางเลย ออกมาก็จะ ลักษณะนี้ครับ นี่เลยครับ ลักษณะแบบนี้ นี่เลย นี่เลยครับ นี่เลย อันนี้ปั้น ปลูกแคคตัสนะครับปลูกแคคตัสง่ายๆได้ตัวนี้ครับ ถ้าจะลงสีนะครับลงสีก็ได้หรือเอาเป็นปูน เปลือยแบบนี้ก็ได้นะครับปูนเปลือยแบบนี้ก็ได้ โอเคครับ ต่อไป ไซส์นี้ครับ ลักษณะคล้ายๆอ่าง แต่เพิ่มความสูงขึ้นมาหน่อย นะครับเพิ่มลวดลายเข้ามาอีก นะครับเพิ่มลวดลายเข้ามาอีก นี่ขนาด8นิ้วนะครับขอบ8ไซส์กระทัดรัดเหมาะมือปลูกแคคตัส นะครับปลูกไม้ทรงพุ่มหรือกุหลาบหินไม้อวบน้ำเป็นฟอร์มกอได้ดีนะครับ สำหรับแบบตัวนี้นะครับ แบบตัวนี้คือนี่เลย นะครับนี่เลย นี่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เลย ขึ้นทรายก่อนเหมือนเดิม นะครับ ขึ้นทรายเสร็จ ก็ถอดแบบทรายออก หมุนเลย นะครับเสร็จแล้วก็ได้ตัวนี้ออกมา ได้ตัวนี้ออกมานะครับ ลองทำดูง่ายๆ ต่อไป
มัน20 นาทีแล้ว
บอก ตัดเอาไง เลื่อน
โทรศัพท์มัน
อ๋อปิดก่อนนะครับ
อันนี้